ยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เกี่ยวกับการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ สำหรับท่านที่เกิดในช่วงเวลาดังกล่าว อย่าลืมเตรียมตัวไปยื่นแบบคำขอยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เพราะนี่คือสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับอย่างต่อเนื่องในปีงบประมาณหน้าครับ
แล้วต้องไปยื่นที่ไหนคะ
สถานที่ในการยื่นแบบคำขอยืนยันสิทธิ์ก็เหมือนเดิมครับ ท่านสามารถเดินทางไปติดต่อได้ที่สำนักงานเขต สำนักงานเทศบาลที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล ในพื้นที่ที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารสำคัญที่ต้องเตรียมไปด้วย มีดังนี้ครับ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สูงอายุ สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับท่านที่ต้องการรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร หากท่านมีข้อสงสัย หรือต้องการความช่วยเหลือในการกรอกแบบคำขอ หรือมีคำถามอื่นๆ สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ณสถานที่รับยื่นได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ยินดีให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกแก่ทุกท่านอย่างเต็มที่ครับ ที่สำคัญคือ ท่านต้องตรวจสอบวันและเวลาเปิดรับยื่นคำขอของหน่วยงานในพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่ให้ชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการยื่นแบบคำขอยืนยันสิทธิ์นั่นเองครับ เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นสิทธิ์ของทุกท่านอย่าลืมไปรักษาสิทธิ์ของตัวเองกันนะครับ และท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขในทุกๆวันครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปจากช่องของเรา โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ